ครับมาดูกันครับกับตอนเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ผมสีเทาดำนะครับ ด้านหน้านะครับได้ทำการเปลี่ยนแปลงหน้าเป็น จี อาร์ Sport เรียบร้อยนะครับกันชนหน้าดำเงานะครับ เน้นเป็นโทนดำนะครับ เปลี่ยนไฟหน้าเรียบร้อยนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับ งานข้างในก็จะเป็นสีเทานะครับผมก็ มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างนะครับ ผมก็ทำการทำสีซุ้มล้อนะครับ ให้เป็นดำเงานะครับ ก็ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับโคตรพิเศษครับผมล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ไม่พอนะครับ ผมจับปั๊มนะครับ จานขยาย สามร้อยแปดสิบ มิลนะครับ สิบแปด แซด คาเย็นนะครับ รีวิวทำให้รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ จับปีกนกนะครับ ตัวด้านข้างเป็นสติกเกอร์ แอล เอ็น ศูนย์หก นะครับผมแล้วก็มีโลโก้ Hilux นะครับดำเงา ตัวอักษรดำเงานะครับครอบกระจกดำเงาเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับผมคันนี้นะครับ เดิมเขาจะเป็นดรัมเบรกใช่ไหมครับคันนี้นะครับเป็น สิบแปด แซด คาเย็นนะครับนี่นะครับ ด้านหลังเป็น สี่ pot นะครับ ก็ได้การเบรกที่ดีแล้วไม่พอนะครับ ยังได้ความสวยงามด้วยนะครับฮับสีแดงนะครับผมก็เป็น สี่คูณสี่ diff lock นะครับผมแล้วก็กันชนท้ายนะครับเหล็กนะครับผมอย่างหนานะครับ ตัวนี้นะครับมีไฟถอยด้วยนะครับ โลโก้ดำเงานะครับโตโยต้านะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของกล้องมองถอยนะครับ ผมออกจอเดิมให้เรียบร้อยนะครับ ผม ชมรอบคันกันครับ ผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจัดครับผมนี่ เลยนะครับ ผม หุ้มเบาะหนังเรียบร้อยนะครับปัก จี อาร์ Sport นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับตัวพวงมาลัยตัวนี้ ก็สวยงามนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ผมก็สามารถทักเข้ามาหาอุ้มได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ในให้ในคอมเมนต์นะครับ ผมก็ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ